เปิดภาพแอฟทักษอรควงหนุ่มรุ่นน้องดูหนังทำเอาแฟนคลับหาตัวกันให้วุ่น ล่าสุดมีตาดีแอบเห็น แอฟทักษอรควงหนุ่มรุ่นน้องไปดูหนังช่วงกลางดึก ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แอฟนั้นได้กลับมาโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ใบหน้าของแอฟทักษอรยังคงความสวยเป๊ะตลอดกาลและล่าสุดก็ต้องใช้คำถามนี้เลยว่าน่ารักเกินปุยมุย เมื่อได้เห็นคลิปของพระเอกอารมณ์ดี นนกุลชานนท์สันตินธรกุล กับนางเอกสาวหวานแอฟทักษอรในกองถ่ายละคร เรื่องหารักด้วยใจเธอ โดยระหว่างว่างๆก็ชวนเล่นหมุนควงแขน โดยในมือของทั้งคู่ถือไอติมแท่งกันคนละแท่ง ภาพที่ออกมาน่ารักมุ้งมิ้งกันสุดๆ และน่ารักคูณสองเข้าไปอีก เมื่อนนกุลได้ดึงแขนแอฟมาพร้อมๆกับขโมยกินไอติมจากมือแถมในสตอรี่ยังมีแท็กรูปตัวหนังอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับแอบลุ้นแอบจิ้นกันไปตามๆกันเลยค่ะ